สวัสดีครับทุกคนผมอิงนะครับและวันนี้ผมจะไปเล่นเกม Geometry Dash ในคลิปที่ ห้าสิบ นะผมก็ตามที่คุยกันไว้นะครับผมว่าในคลิปนี้ผมจะมาเล่นด่านที่ผมสร้างขึ้นเองนะผมนั่นคือด่าน Spark นั่นเองนะครับผมกว่าจะสร้างเสร็จนะคือจริงๆมันไม่นานหรอกนะฮะคือด่านเนี่ย gameplay อ่ะผมสร้างเสร็จไปตั้งแต่ตอนเดือนตุลาแล้วเออแต่ว่าเรื่องการตกแต่งเนี่ยรู้ไหมผมมาตกแต่งวันไหน ผมตกแต่งวันที่ สามสิบเอ็ดธันวา ตอนสี่โมงเย็นเออแล้วคือกว่าจะตกแต่งเสร็จผมเพิ่งจะอัดคลิปตอนสามทุ่มครึ่งอ่ะเออดังนั้นคลิปนี้คาดว่าน่าจะลงตอนประมาณห้าทุ่มนะผมเออคือแบบเวลาตั้งเยอะตั้งแยะไม่ยอมทำนะมาสร้างด่านตอนวันสุดท้ายนะเออคือไม่ไม่ค่อยว่างเลยนะฮะบวกกับขี้เกียจด้วยก็เลยไม่ได้ทำนะเพิ่งจะมาสร้างด่านตอนวันสุดท้ายนะผมเออเพื่อจะมาตกแต่งตอนวันสุดท้ายนะก็ตกแต่งเสร็จทันอยู่แต่ผมไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะมากนะก็นิดๆหน่อยๆนะผมแต่โดยรวมแล้วมันก็ดูดีกว่าทุก map ที่ผมเคยทำมานะครับผมเออ แล้วก็สังเกตว่าเพลงมันจะเปลี่ยนไปใช่ไหมเพลงเพลงหน้าเมนูเนี่ยเออมันจะเปลี่ยนไปใช่ไหมคือปกติผมมาใช้เป็นเพลง practice mode ใช่ไหมในเกมเนี้ยเออแต่ว่าผมขอกลับมาสู่เพลงดั้งเดิมมากก็แล้วกันนั่นคือเพลงที่ท่านผู้ชมกำลังได้ยินอยู่นั่นแหละเออแบบเป็นเพลงแบบน่าเดี๋ยวเปิดให้ฟังเนี่ย เออมันคือเพลงนั่นแหละนะผมกลับสู่เพลงดั้งเดิมบ้างนะเพราะว่าคือผมคิดถึงเพลงเดิมนะฮะใช้แต่เพลงอื่นมาตลอดนะโอเค อ่ะมาแล้วก็ไอ้พวกด่านพวกนี้ไม่ต้องสงสัยนะว่ามันคืออะไรนะผมมันก็ ผมไปทำเล่นๆนะผมเออเนี่ย Voice K Hypersonic อะไรนะเออไม่ต้องสงสัยนะผมเออนั่นแหละ อ่ะแล้วก็ในปีหน้านะผม เร็วๆนี้เร็วๆนี้นี่คือกี่กี่เร็วๆนี้นี่คือกี่เดือนไม่รู้เหมือนกันนะเออแต่ว่ามีแววว่าจะผ่านนะ Hypersonic นะผมแต่เอาไว้ก่อนเราเอาด่านนี้ก่อนนะผมด่าน Spark นะผมก็เป็นเป็นเพลงมันเป็นเพลง intro พี่แป้งสมัยสองพันสิบหกอ่ะเนี่ยเห็นไหมผมก็บอกไว้อยู่นะผมเออนั่นแหละอ่ะซึ่งในคลิปนี้ผมจะเล่นแค่ด่านนี้ด่านเดียวนะผมแต่ว่าผมจะ verify สองด่านนั่นก็คือด่านแบบ City Spark City ก็คือด่านที่ว่าเป็นแบบ gameplay อย่างเดียวไม่มีการตกแต่งเลยเลยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะผมนี่อ่ะ นี่ก็คือเป็นด่านที่ไม่ได้มีการตกแต่งเลยเป็นพื้นหลัง default อะไรประมาณนี้นะอะไรประมาณนั้นนะครับผมเออนั่นแหละอ่าซึ่งผมจะ verify ด่านนี้ด้วยคือด่านเนี้ยผมจะไม่ผมจะไม่เล่นให้ดูนะเออแต่ผมจะ verify ให้ท่านผู้ชมเล่นด้วยเผื่อใครอยากเล่นบอกว่าไม่ต้องตกแต่งนะฮะเออนั่นแหละแต่ว่าถ้าตกแต่งก็จะเป็นอันนี้นะครับผมเออก็นั่นแหละ ซึ่ง ถ้าเป็นซึ่งผมจะเล่นด่านนี้นั่นแหละ เสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงพอดีว่าผมเป็นหวัดอยู่นะครับผมไม่ค่อยสบายนะไม่สบายยันวันสุดท้ายเออคิดดูดินะโอเคอ่ะซึ่งด่านนี้นะมีซึ่งด่านนะเพลง Spark ความยาวของด่านทั้งหมดสามนาทีห้าวินะครับผมแล้วก็ Object นะฮะแบบ gameplay ด่านอย่างเดียวนะแค่ หมื่นสามพัน นะฮะแต่ว่าถ้าตกแต่งด้วยนะฮะคือทั้งหมด หมื่นห้าพัน เอาจริงไม่ได้ต่างกันเยอะมากนะเออแต่ว่ามันจะแบบตกแต่งเล็กตกแต่งน้อยนะฮะเออแล้วก็ผมได้ไปทำเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งเพิ่มมานะฮะผมทำเป็นนะฮะเออเพิ่งจะศึกษาวันนี้แล้วก็เพิ่งทำเป็นวันนี้นะผมก็คือเวลากระพริบอะอย่างอย่างเช่นสมมติว่าแบบอ่ะเดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะมันจะเป็นอย่างนี้ อ่าแล้วก็มีมี transition ตอนต้นนิดหน่อยมันอาจจะดูกากๆก็เออกูทำกูทำได้แค่นี้แหละกูไม่เก่งนะผมเอาง่ายๆนะแล้วก็นี่เห็นไหมมีเอฟเฟกต์กระพริบด้วยนะฮะผมเออนั่นแหละก็ นะ มีแบบเอฟเฟกต์กระพริบอะไรด้วยนะผมก็ เออพยายามทำให้มันดูดีขึ้นนิดนึงนะครับผมมาในคลิปนี้ผมจะมาเล่นด่านนี้ให้ผ่านนะครับผม ก็พอเล่นผ่านเสร็จปุ๊บก็รีบตัดต่อรีบลงให้เรียบร้อยนะครับรีบตัดต่อรีบลงนะครับผมซึ่งน่าจะลงตอนประมาณห้าทุ่มนะฮะ อ่ะแล้วก็ Happy New Year ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องพูดท้ายคลิปสิ Happy New Year เอออ่ะโอเคผมไป ผมไม่รู้นะว่าจะ verify นานแค่ไหนแต่ว่าผมเคยไปลองเล่นมาแล้วนะฮะมันเล่นผ่านนะผมเล่นผ่านแต่ว่าไม่ได้อัดคลิปอะเออ ผมเคยลองเล่นแบบเล่นๆนะมันเล่นผ่านแต่ไม่ได้อัดคลิปประมาณหลายรอบอยู่นะจากนั้นก็ไม่น่ายากจนเกินไปนะผมแล้วก็ระหว่างเล่นไม่แน่ใจว่าเสียงพลุจะเข้ามาในไมค์หรือเปล่านะตอนนี้เขาเลิกจุดพลุกันแล้วนะฮะคือผมเองก็ไม่รู้นะว่าเขาจะจุดพลุทำไมมันยังเพิ่งสามทุ่มครึ่งอยู่เลยนะฮะมันยังไม่ถึงแบบห้าทุ่มห้าสิบกว่าๆเลยนะเออแล้วคือไม่ใช่นะเขาไม่ได้จุดพลุกันแค่วันนี้นะเขาจุดพลุกันตั้งแต่ประมาณวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกแล้วผมเองก็ไม่รู้นะว่าเขาจุดพลุทำไมเออนั่นแหละเอาว่าช่างมันเถอะนะผมมาเออใช่แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับผมคือผมจะใช้เมาส์ในการเล่นนะคือที่ผ่านมาหลายคลิปผมมาใช้ลูกศรขึ้นตรงคีย์บอร์ดในการเล่นใช่ไหมเพราะผมถนัดแต่ว่าคือผมขอเปลี่ยนมาใช้เมาส์ก็ผมขอเปลี่ยนมาใช้เมาส์บ้างก็แล้วกันนะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้เมาส์มาหลายคลิปแล้วนะคิดถึงนะผมแล้วก็เมาส์เนี่ยนะเสียงมันโอเคหน่อย เออเสียงมันโอเคหน่อยแต่ว่าอันอันนี้คือเมาส์ใหม่ของผมนะแต่ถ้าเมาส์เก่าของผมเนี่ย อันอันเก่าผมมาเสียงมันจะค่อนข้างทุ้มๆหน่อยอันเนี้ยเสียงมันจะแบบ เสียงมันดูโอเคกว่านั่นแหละแล้วก็โดยรวมแล้วสำหรับผมผมชอบใช้เมาส์นี้มากกว่านะมันคลิกมันมันคลิกแล้วมันดูรู้สึกฟินมันดูดีกว่าเออนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวผมจะมาใช้เมาส์บ้างก็แล้วกันนะผมอืมโอเคไป เริ่มเลยครับผม drop นะผมมาตรงนี้แหละ นี่เห็นไหมมันมีเอฟเฟกต์กระพริบด้วยนะผมแล้วก็ไอ้ตรงนั้นคือมันจะคล้ายๆด่านเนลเบียรูนที่ผมเคย แป๊บนึงนะ โอเคนี่แล้วก็ <laughs> ผมทำได้แค่นี้ผมไม่เก่งนะผมเออนั่นแหละ อ่านี่แหละหน้าจุดนี้คือเพลง intro พี่แป้งนะผมก็นะ นี่ เอฟเฟกต์กระพริบก็มีประมาณนี้แหละนะผม เฮ้ยเดี๋ยวนะอยากจะคุยแต่ว่าคุยไม่ได้ อ่าแล้วก็ปล่อยนะผมกดค้างปุ๊บเนี่ยผมบอกได้ว่าโฮกดค้างนะผมนี่ คือมันก็เป็นธีมอวกาศคล้ายๆด่านเก่าผมแบบ Never Be Alone อ่ะเออมันก็ธีมอวกาศคล้ายๆกันเพียงแต่ว่ารอบรอบที่แล้วมันเป็นพระจันทร์ใช่ไหมพระจันทร์แบบการ์ตูนรอบนี้เป็นพระอาทิตย์นะผมมีแบบเหมือนแสงส่องมาด้วยนะครับผมเออนั่นแหละ แล้วก็ตรงนี้ทีเด็ดเลยผมสร้างนานสุดแล้วนะผมนั่นก็คือนี่นะ นี่อ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปชั้นสองนะครับผมนี่ โอ้ยโอเคไม่เป็นไรแล้วทำไมมันดูแหลกๆวะในโปรแกรมอัดคลิปอะไม่รู้เหมือนกันนะฮะโอเคคือไอ้ตรงเมื่อกี้มันเป็น layer มันเป็นชั้นๆนะครับผมเออแบบไปชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่นะครับผมเออซึ่งกว่าจะทำตรงนั้นได้ผมแบบโอ้ใช้เวลาสร้างค่อนข้างนานพอสมควรนะกว่าจะแบบศึกษาจนเข้าใจแล้วกว่าจะทำได้นะฮะคือทำตรงนั้นนะทำค่อนข้างนานเลยนะผมเออนั่นแหละ ซึ่ง background มันอาจจะแปลกๆนะ คือผมปรับ background ให้มันเลื่อนตามตัวผมอะแล้วทีนี้พอตัวผมมันว้าไปว้ามาปุ๊บ background แม่งก็เลย bug นะ ผมก็เออนิดๆหน่อยก็ไม่ต้องใส่ใจก็แล้วกันนะ ผมปล่อยมันไปนะ ผมขี้เกียจแก้แล้วนะ แล้วก็แก้ไม่เป็นด้วยนะผมเออ คือเรื่องการตกแต่งเกมนี้อย่าอย่าคือใครที่จะถามผมเรื่องการตกแต่งว่าแบบ trigger อันนู้นอันนี้อันนั้นใช้ยังไงเงี้ย คืออย่ามาถามผมนะผมทำไม่เป็นนะ ใช้ไม่เป็นเลยสักอย่าง คือก็ใช้เป็นแต่ใช้เป็นแค่แบบเสี้ยวเดียวอะ คือไอ้พวก trigger พวก move พวกแบบอัลฟาอะไรเงี้ย หรือแบบพวกแบบเอฟเฟกต์กระพริบเงี้ยเออนั่นแหละใช้เป็นแค่ประมาณเนี้ยนะซูมเข้าซูมออกนิดหน่อย คือใช้เป็นแค่เนี้ยนะฮะเออแต่ว่าแต่ว่าที่เหลือเนี่ยคือใช้ไม่เป็นเลยนะแล้วก็แบบว่าพวกการตกแต่งการใส่เอฟเฟกต์อะไรเงี้ยนะฮะคือผมแบบทำไม่เป็นเลยนะ ที่ผมทำได้ก็มีแค่นี้แหละนะครับผมเออไม่ได้เก่งอะไรนะครับผมไม่ได้ถ่อมตัวกูไม่เก่งจริงนะครับผมเออผมทำได้แค่นี้จริงนะฮะ นั่นแหละ แต่ว่าโดยรวมแล้วสำหรับผมรอบนี้ถือว่าผมทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะฮะเออได้ออกมาประมาณนี้ก็โอเคเหมือนกัน คือด่าน หนึ่งหมื่นห้าพัน object นี่คือก็ เยอะที่สุดตั้งแต่คือเยอะที่สุดตั้งแต่ผมเคยสร้างมาแล้วมั้งเนี่ยสร้างแบบสร้างด้วยตัวเองอะนะเออถ้าเป็นด่านที่ผมแบบเออไปก๊อปมาแล้วก็ดัดแปลงอะไรเงี้ยเอออันนั้นนะคือไม่นับ แต่ว่าถ้าเป็นด่านที่ผมสร้างเองตั้งแต่ต้นจนจบเงี้ยเอออันนี้คือเริ่มสร้างเองตั้งแต่แบบศูนย์ถึงหนึ่งหมื่นห้าพันเลยนะฮะก็สร้างทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน object ก็โหค่อนข้างเยอะนะซึ่งสำหรับผมผมชอบนะคือไอ้คราวที่แล้วที่เป็นพระจันทร์อ่ะเออมันก็พอดูได้นะแต่ว่ารอบนี้มันเป็นพระอาทิตย์ที่มันเหมือนมีแสงออร่าส่องมาเนี่ยค่อนข้างสวยนะสำหรับผมอ่ะเออซึ่งหลักและด่านนี้ผมทะเลาะกับ เอ้ยอยากพูดแต่มันต้องทำสมาธิว่ะหลักๆก็ด่านนี้ผมทะเลาะกับ background บ่อยสุดแล้วนะฮะแม่งขยับไปขยับมาโคตรยากนะฮะ โอเคปึ๊บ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 อ่ะไปชั้นสองนะผมนี่อ่ะผมมาชั้นสองแล้ว อะไรวะอ่ะใช่ผมแล้วก็เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดของด่านนิดนึงนะผมด่านนี้นะครับผมสร้างเมื่อสร้างเมื่อวันไหนไม่รู้แหละลืมแล้วนะแต่ว่าที่บอกสามสิบเอ็ดเดือนสิบสองนี่คือวันที่ผมจะ verify ด่านนี้นะครับผมแล้วก็ Goodbye สองพันยี่สิบสี่ Welcome สองพันยี่สิบห้านะครับผมแล้วก็สี่สิบกรุ๊ปกรุ๊ปอันนี้ก็คือพวกเนี่ยเนี่ยไอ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 พวกเนี่ย ไอพวกตัวเลขเนี่ยเนี่ยเนี่ยสามสิบแปดสามสิบเก้าพวกเนี้ยนะเออพวกกรุ๊ปที่มันใช้ในการขยับพวก move อะไรพวกเนี้ยเออมีทั้งหมดสี่สิบกรุ๊ปนะครับผมก็ค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน object เนาะแล้วก็ด่านยาวทั้งหมดสามนาที My fifty level อันนี้คือด่านที่สิบห้าของผมที่ผมเคยสร้างนะครับผมอ่ะ แล้วก็ Happy New Year สองพันยี่สิบห้านะครับผม Sparks นะฮะ by ทัศดลก็ชื่อผมนะฮะ แล้วก็ ด่านนี้นะครับผมผมสร้างโดยใช้เวลาทั้งหมดยี่สิบสองชั่วโมงนะคือด่านนี้ผมสร้างอะ gameplay ของด่านนะสร้างสี่วันตกแต่งใช้เวลาหนึ่งวันเออซึ่งโดยรวมแล้วแต่ละวันก็ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงก็ทั้งหมดนี้ผมใช้เวลาด่านนี้ทั้งหมดเดี๋ยวผมใช้เวลาทำทั้งหมดยี่สิบสองชั่วโมงนะครับผมก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ แล้วก็เป็นหวัดนะ <laughs> เป็นหวัดโอเคแล้วก็อ่านี่แหละตอนจบก็มีประมาณนี้นะครับผมอ่าแค่นั้นแหละพามาดูเพิ่มเติมไปเฉยนะผมคือพอดีว่ามาแก้ไขนิดหน่อยนะด่านมันเห็นบ้างเล็กน้อยนะผมก็เลยมาแก้ไขนิดหน่อยนะโอเคไปเล่นต่อฮะ โอเคมาสุดท้ายจะรอดไหม ขอร้องเลยอย่าตายเลย เย้ เรียบร้อยนะผม โอเค Happy New Year โอเคครับผม อ่ะ ชนะเรียบร้อยนะผมก็ ถือว่าโอเคนะ ก็ไม่ได้ใช้เวลาในการเล่นนานมากนะผมก็ อ่ะ คือเมื่อกี้พอผมเข้าไปแก้ไขด่านเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็มาปุ๊บก็เรียบร้อยเลยนะผม Level and Coin Verify นะผม เคลียร์เสร็จแล้วนะผม จบสักทีนะครับผมอ่ะสำหรับ Geometry Dash นะผมคลิปที่ ห้าสิบ นะฮะ คือจริงๆตอนแรกผมกะว่าจะปิดซีรีส์ซีซั่นสี่ในปีนี้นะ แต่ว่าไอ้คราวที่แล้วตอนซีซั่นสองมันก็ปิดซีรีส์ในคลิปที่ ห้าสิบ ใช่ไหม ผมแบบเลยแบบว่ายังไม่อยากปิดซีรีส์อะผมอยากให้มันเกินคลิปที่ ห้าสิบ ปีกับผมอยากให้มันมีสักร้อยคลิปไปเลย ซึ่งถ้าให้ครบร้อยคลิปก็คือปีหน้าก็ต้องเล่นอีก ห้าสิบ คลิปนะผมก็ตั้งใจว่าจะปิดซีรีส์ซีซั่นสี่เนี่ยในปี สองพันยี่สิบห้า นะผม แล้วมันจะจบในคลิปที่ หนึ่งร้อย พอดีนะ ผมตั้งใจไว้แล้วนะผม อ่ะโอเคครับผม อ่ะ verify เสร็จเรียบร้อยนะผมก็เดี๋ยวพอลงคลิปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมก็จะเดี๋ยวผมรอลงคลิปก่อน พอลงคลิปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมค่อยไปปล่อยด่านนะครับผม เออ ก็มันก็ มันตั้งรหัสอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหมเออ เพราะมันเป็นอัปเดตใหม่เนี่ยตั้งแต่ สองจุดสอง เป็นต้นไปเนี่ยทุกเลเวลจะสามารถ copy ได้นะครับผม เออ โดยที่ไม่ต้องมีรหัสอะไรใส่นะครับผม โอเค ก็ตามนั้นนะครับผม โอเคนะฮะ verify เสร็จเรียบร้อยนะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับผม เออ ส่วน ไอ ดี ผมก็ประมาณนี้นะฮะ เออ คือ ไอ ดี ผมพาดูไปแล้วในคลิปที่แล้วใช่ไหมเออ นั่นแหละ โอเคนะฮะ อ่ะ ก็ตรงนี้ผมก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะผม เออ ผมเพิ่งรู้นะว่ามัน นั่นแหละ ผมก็ค่อยเก็บดาวไปเรื่อยๆอยู่นะผม อ่ะ คือผมก็ไม่ได้ทำคลิป Geometry Dash มาค่อนข้างนานพอสมควรนะ เพราะว่าคือหลังๆเล่นแต่อะไรวะ ไม่คือคลิป Geometry Dash แต่มันทำคลิปที่ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ อะท่านผู้ชมจะเห็นอยู่เรื่อยๆใช่ไหม แต่ว่าคลิปที่ สี่เก้าอะผมทำเสร็จตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกาแล้วนะครับผม เออ และคลิปที่ ห้าสิบ เนี่ยผมเพิ่งมาทำวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ยมันหายไปเกือบสองเดือนเลยนะฮะ อ่ะโอเคครับผม โอ้ยเสียงแบบเสียงหายไปหมดแล้วแล้วตอนนี้นะ คือเป็นหวัดนะครับผม อ่ะ มาเดี๋ยวรีบตัดต่อรีบลงให้เสร็จภายในห้าทุ่มเลยนะผม แล้วก็คลิปนี้คือคลิปสุดท้ายสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับผม ปีนี้เป็นปีที่เอาตรงนะคือโคตรซวยกับชีวิตนะ ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นปีที่ผมซวยกับชีวิตมากและเจอเรื่องแย่เยอะมากเลยนะครับผม อ่ะ ปีหน้าก็หวังว่าจะดีกว่านี้นะครับผม โอเคครับผมก็ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มันก็กำลังจะจบลงแล้วนะครับผม เนี่ยอีกแค่สองชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยก็จะจบแล้ว สองพันยี่สิบสี่ นะเออ นั่นแหละ อ่ะ ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผมก็ Happy New Year ทุกคนด้วยนะผม Happy New Year สองพันยี่สิบห้า นะผม สุขสันต์วันปีใหม่ทุกคนด้วยนะผม เออ Happy New Year นะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในปี สองพันยี่สิบห้า นะผม ขอให้ทุกคนโชคดีในปีใหม่นะผม อะไรไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ในปีเก่านะผม คือปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะผม แล้วก็ Happy New Year ด้วยนะผม โอเคครับผม ยังไงก็ตามก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ และเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
When we were young, they said we'd search for who we are. And you can try it on your own if you're brave at heart. Well, I've been on a journey to define my name, but When I found you, oh, you changed the game. So won't you stay? Yeah. I can't believe how we hit it off like we did. Before you came into my life, guess I never lived. When my world is missing you, I don't sleep at night. So hurry back so you can make my heart feel right. You make my heart feel right. Yeah. Yeah. Well, I dove deep and I flew high. I moved mountains, but I couldn't find. They say that I am not the one, I'll lead you into trouble. But I believe that you're the final piece to my puzzle. But I believe that you're the final piece to my puzzle.